สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่สี่ในเมือง dhaka นะฮะ เย็นวันนี้เรามีย้ายเมืองโดยการนั่งเฟอร์รี่นะครับผมไปที่เมืองบาริชอนะ ซึ่งเป็นเมืองท่าเรือทางตอนใต้ของประเทศบังกลาเทศฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นั่นมีอะไร แต่ว่าอยากจะพาขึ้นเรือเฟอร์รี่ไปรีวิวเรือบนนั้นนะฮะ มันน่าสนใจมากๆ Hello, can I leave my bag here? Thank you. ก็เราฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อบบี้นะฮะ เดี๋ยวตอนประมาณห้าโมงหกโมงเย็นเดี๋ยวกลับมาเอา แล้วก็เจอกันที่ท่าเรือเลยนะ Yeah yeah thank you. ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณท่าเรือซาดากาดหรือดากากาดนี่แหละฮะ มันก็อยู่บริเวณเดียวกันนะ ก่อนจะเข้าก็ต้องซื้อตั๋วเข้าก่อนนะฮะสิบทากา Hello.
Ten taka.
Ten taka. Yeah yeah. Thank you. Okay okay don't know but นี่ขนาดแค่แบบเข้ามาในท่าเรือก็ต้องก็ต้องซื้อตั๋วเข้าเพื่อนๆสิบทากา อันนี้เป็นตั๋วเรือเราฮะ ผมแวบมาซื้อนะ สองวันก่อนหน้านี้ครับผม ตื่นเต้นอะท่าเรือใหญ่มาก ว้าว นี่เป็นยานพาหนะที่คนในเมืองนี้เขาใช้สัญจรนะฮะเพื่อนๆใหญ่มาก ว้าว คือเรืออะไรต่างๆเนี่ยดูหรูหรามากเลยนะ ตอนกลางคืนเนี่ยเขาเปิดไฟแบบโอ้โห ลักชูมาก เขาบอกให้เดินมาฝั่งเนี้ย ไหนวะ Hello, you you know Prince Aurad?
Prince Awlad, yes.
Yeah.
Prince Awlad ten.
Where? Prince Aurad ten. Over there. Okay, don't know but ดูบรรยากาศบริเวณท่าเรือนะฮะ ก็เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในเมืองธากานะ เพื่อนๆ คนโคตรเยอะ ที่ผมจองวันนี้เป็นชั้น วี ไอ พี นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปรีวิวนะ ว่าเรือเฟอร์รี่ชั้น วี ไอ พี ที่ราคาแพงที่สุดของของเรือเนี่ย มันจะเป็นยังไง <laughs> เอ่อ Prince all ten yeah อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน Hello วี ไอ พี โอเค ว้าวหรูหรามากอ่ะ โอ้ ดีมาก คือวันนี้ก็จะเต็มไปด้วยคำว่าเอียงวะมากนะฮะ โคตรสุดอ่ะ ห้องของเราก็นี่ฮะ วี ไอ พี นะ Hello how are you ว้าวดูบริเวณ วี ไอ พี นี่ห้องของเราใช่แดนโดนบาทว้าว วี ไอ พี ฮะ <laughs> Thank you thank you คีคะ
Punch card smart.
อ่าฮะ
লকে নেই sir.
Yeah
T V,
T V
A C,
yeah
current bill.
Call
Current bill এটা।
Call Call you <laughs> อ๋อ เป็นเหมือนปุ่มเรียกขอความช่วยเหลือครับเพื่อนๆ ก็คือสามารถกดเรียกพนักงานได้จากในห้องเลย Good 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 โอเค thank you ดอนบา
Mineral
อ่า free water
free free.
อ่าโอเค Welcome on board เพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นการขึ้นเรือเฟอร์รี่ เป็นห้องแบบเนี้ยครั้งแรก คือเป็นการขึ้นเรือเฟอร์รี่ครั้งแรกของผมนั่นแหละ เพราะประเทศไทยของเราอ่ะ มันมีแต่ว่าข้ามไปเกาะพะงันเกาะสมุยอะไรแบบนี้เนาะ เป็นแค่แบบเรือเฟอร์รี่ธรรมดานะฮะ ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว แต่นี่เราจะขึ้นข้ามคืนอ่ะ แบบนอนจริงจัง แล้วก็มีห้อง วี ไอ พี แบบเนี้ยโคตรสุด เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนะฮะ ทีวีจอใหญ่มากของ ซัมซุง โอ้ มีแอร์ด้วยนะฮะ แล้วก็มีพัดลมด้วยอ่ะ แล้วก็เตียง เอ๊ะ ไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ ได้อยู่ได้อยู่ ผ้าปูแบบโอ้โห หวานมาก อ๋อ มีพัดลมเป็นตัวแบบนี้ไว้ให้ด้วยนะฮะ ดูบรรยากาศไฟเฟยข้างใน ไฟอะไรบ้างวะเนี่ย โคตรเยอะอะ เปิดต้อนรับแขกสุดอะ โอ้ อ่า ตรงนี้เป็นผ้าขนหนูให้เรานะฮะ เพราะว่าเขามีห้องน้ำในตัวนะ เขามีห้องน้ำนะ อยู่ข้างนอก เดี๋ยวผมพาเปิดไปดู แล้วก็มี cushion แบบนี้ โซฟา อ่า รู้รู้รู้ ป่ะ เปิดไปดูวิวข้างนอกกัน เทเดน ว้าว <laughs> เอียงมากๆดีใจอ่ะ ตื่นเต้นมากเพื่อนๆนี่ข้างนอกนะ เหมือนอารมณ์แบบเรานอนโรงแรมอ่ะแต่เป็นโรงแรมลอยน้ำอ่ะ <laughs> น้ำก็ไหลแรงปกติมากมีเจลล้างมือด้วยนะฮะ ดูวิวได้ด้วย นี่คิดว่าถ้าเรามีเบียร์นะมานั่งชิลดื่มเบียร์ข้างนอกดูวิวเนาะ เดี๋ยวดูห้องน้ำบ้าง กลิ่นหอมสุด เขาทำความสะอาดดีมากเลยอะที่นี่ไม่มีฝักบัวนะฮะขนาดบนเรือเนี่ยราคาแพงขนาดเนี้ย ยังแบบเป็นเปิดน้ำอาบนะฮะเพื่อนๆมีน้ำอุ่นไหมอะว้าวโอ้โอ้ เอียงมากๆฝักบัวมันอยู่ข้างบน เป็น rain shower อะ ตกใจเลยคิดว่ามันจะแบบเป็นวาล์วน้ำตรงนี้ <laughs> ทีนี้มาดูวิธีการจองตั๋วนะฮะผมลอง search ออนไลน์แล้วแต่ว่ามันหาเว็บจองไม่ได้เลยต้องมาซื้อตั๋วที่บริเวณท่าเรือเองนะครับผม พนักงานโรงแรมที่นี่ถ้าพักโรงแรมดีๆคิดว่าเขาก็น่าจะช่วยเราจองได้มั้ง มั้งนะแต่ว่าที่ผมอยู่อะไม่มีใครช่วยได้เลยผมก็เลย นั่ง ซี เอ็น จี มาซื้อตั๋วเองนะครับผม ก็ราคาตั๋ว หกพัน นะค่าห้องนี้ หกพัน ทากานะครับผม ตกเป็นเงินไทยก็เกือบ สองพัน ก็เดี๋ยวเราออกไปเดินทัวร์กันนะฮะเพื่อนๆก็เป็นสัดเป็นส่วนดีบริเวณที่เราอยู่ นี่ฮะ เดินออกมานะตรงข้ามกับ วี ไอ พี class นะฮะอันนี้ก็จะเป็นห้อง เปิดดูได้ไหม อ๋ออันนี้เป็น เอ ซี เป็นแอร์นะฮะห้องแอร์นะ ชั้นบนมีด้วยเหรออ่าอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ มีร้านอาหารมี ที่ขายของฮะ Hello
Hello.
What is this class? Single room?
Yes, Chinese.
Ah, how how much for this one?
Yes, fast food.
You know Koto Koto Daga?
Fried.
Koto Daga? One thousand?
হ্যাঁ,
อ่า ห้องนี้ราคา หนึ่งพัน นะฮะเพื่อนๆนี่นี่นี่ห้องนี้เป็นห้องเล็กๆแบบนี้นะฮะผม เอ่อมีทีวีมีเตียงนอน เตียงนอนเดี่ยวนะแต่ว่าไม่มีห้องน้ำในตัวนะถ้าพักแบบนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับผม Hello thank you ฝั่งนี้เป็นอะไรอ่ะ ถ้าพักห้องแบบนี้นะฮะ เราจะใช้ห้องน้ำรวม อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะ มีคนเข้าไหม อ่า ห้องน้ำรวมก็จะเป็นโถนั่งแบบนี้นะครับผม ว้าว มีลิฟต์ด้วย มีลิฟต์ด้วยอ่ะ มีทั้งหมดสามชั้นนะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นสามนะ ผมจะลงไปชั้นหนึ่ง เป็นลิฟต์กระจกด้วย อ๋อ อันนี้เป็นชั้นประหยัดครับเพื่อนๆ คนเยอะมาก ว้าว ที่ผมถามมานะฮะ บริเวณนี้จะราคา สองร้อยทากานะ สำหรับคนที่งบน้อยนะฮะผม คิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าลองนะ แต่ว่ามันก็จะอันตรายสำหรับเราอะเรามีของมีค่าเยอะอะเพื่อนๆ มันทิ้งไปไหนไม่ได้นะ สองร้อยทากานะฮะผม กับระยะทางประมาณ สองร้อย กว่ากิโลนะ ถูกนะราคานี้ แบบเรือขนาดใหญ่อะผมว่าคนที่เขาเป็นเจ้าของบริษัทเรือก็น่าจะแบบได้ ได้กำไรได้แบบค่าเดินทางจากคนที่แบบจองห้องราคาแพงๆนะครับผม ส่วนคนที่มีรายได้น้อย หรือคนที่อยาก save ค่าใช้จ่ายแล้วอยากเดินทางแบบเนี้ย ก็ เป็นผลพลอยได้กับเขาไปด้วยนะ ก็ดีนะครับผม เพราะว่ารายได้ขั้นต่ำเขาก็น้อยอะเนาะ จะให้จ่ายค่าเรือแพงๆแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ ดีเหมือนกันที่เขามีชั้นนี้ให้แบบคนทั่วไปได้ได้เอื้อมถึงอะนะ เขาก็จะนอนกันแบบนี้เลย มาก่อนก็จับจองที่ได้ก่อนนะครับผม ผ้าอะไรก็น่าจะต้องเอามาปูเองอะ ว้าว เป็นห้องโถงแบบใหญ่มาก ใหญ่มาก ไม่คิดว่าคนจะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ร้านชาบนบนเรือฮะ ชาเกิด ชูชาดู เออแกนโมนาโช <laughs> ก็คนเขาทักนะเพื่อนๆพี่ย่าย่าย่าก็ เบงกาลีเบงกาลี language นะ ที่เราต้องรู้นะครับผมก็คือ how are you แบบเนี้ยก็ কেমন আছো ฮะ ভালো আছি เอ่อ this card কত টাকা কত টাকা สองร้อย น่ะเห็นไหมเพื่อนๆ ราคา สองร้อย จริงๆ นะบริเวณเนี้ย Hello อ๋อ เป็นร้านอาหาร restaurant อ่า Can I see? โอ้อันนี้เป็นร้านอาหารเพื่อนๆปลา เป็นเมนูปลาหมดเลย มี chicken ด้วย มีไก่ด้วย อ่า อ่า โอเค โอเค อันนี้เป็นห้องครัวนะฮะ แกนโมนาโช แกนโมนาโช ได้ แกนโมนาโช <laughs> กำลังล้างกระทะเลยครับเพื่อนๆเขาเอาน้ำจากตรงไหนวะ เอาน้ำอย่าบอกนะว่าเอาน้ำจาก จากแม่น้ำนี้ล้างไม่ไหวเด้อไม่ไหวเด้อ จริงนะเนี่ยแต่ว่าน้ำขุ่นมากเลย เพื่อนๆ ผมไม่อยากจะคิด มันคงไม่ใช่หรอก คงไม่ใช่หรอก เพราะเขาน่าจะเติมน้ำขึ้นมาเอง <laughs> เพราะ คนที่อยู่ในร้านอาหารเขาเรียกเราอะเราก็เดินไปดู Hello, how are you? Thailand. Nice to meet you. <laughs> Bangladesh, you Bangladesh? อ่าโอเคโอเค โอเคโอเค Thank you. อันนี้คืออะไรอ่ะเป็นก้อนๆปั้นๆเพื่อนๆ What is this?
Mix. Fish mix.
Fish.
Mix.
อ่า กลิ่นคล้ายๆกะปิเลยอ่ะ อืม เหมือนกะปิ เวลากินสไตล์บังกลาเทศนะฮะจะต้องแบบมีน้ำคลุกกับข้าวนะมันจะอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ อืม นี่เป็นการกินสไตล์บังกลาเทศจริงๆ ถ้าเราแบบมาอยู่กับคนท้องถิ่นแบบนี้นะฮะ จะใช้ช้อนใช้ส้อมมันก็แบบแตกต่างอะนะถ้าเราอยากกลมกลืนเราก็ต้องกินแบบเขาอะนะใช้ชีวิตแบบเขาอะเพื่อนๆ
Where are you from?
มาเลเซีย มาเลเซีย
Yeah. You?
No.
Just eating.
Just eating. <laughs> Here is delicious. นี่อันนี้ที่เขาปั้นอ่ะ this one นี่ที่เรากินเมื่อกี้ กะปิกะปิบังกลาเทศเพื่อนๆ มันเค็มปลาหรือว่าเค็มมือคนทำเนาะ <laughs> Good. <laughs> How much is mine? No, I I can will pay. Really? <laughs> เห็นไหมคนมุสลิมจ่ายให้เราอีกแล้ว เกรงใจอ่ะ I will pay cha for you. Let's go drink cha. I will pay cha. I will pay cha. Okay, okay. I will pay. เดี๋ยวเราเดินมากินชาเพื่อนๆ ผมอาจจะอยากจะจ่ายค่าน้ำชาให้เขา เขาไม่ให้เราจ่ายอีกแล้ว Thank you. ดุชะอ่าดุชะเป็นสไตล์เขาแล้วนะ culture เขานะ กินข้าวเสร็จแล้วก็มาตบท้ายด้วยชาเพื่อนๆว้าวโชชาโดโชชาโด <laughs> Let let me pay let me pay.
No, no, no,
No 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 no
no, no, no.
<laughs> I want to pay for you.
No, no, no. It's okay.
<laughs> แย่งกันจ่ายเงินเพื่อนๆโอเค bye bye bro.
Bye.
Bye, see you, see you, see you.
Goodbye, enjoy.
<laughs> Goodbye. <laughs> Ah, free.
Free.
Oh, so good. มี service อันนี้ด้วยอ่ะ Orange and guava. อ่าโอเค ধন্যবাদ <laughs> เพื่อนๆเขามาเสิร์ฟผลไม้ในห้องให้ฟรีด้วยนะเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ <coughs> เออมันคือผงอะไรอ่ะ มันเค็มแต่ว่าก่อนที่จะเค็มอ่ะ คิดว่าเป็นมาซาล่าแน่เลย คิดถึงเกลือป่นบ้านเราเลยอ่ะพริกป่นที่แบบกินกับผลไม้เพื่อนอืม ขอลองเปิดแอร์แล้วกัน จริงๆอากาศข้างนอกหนาวนะฮะ แต่ว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างร้อนนิดนึง โทรทัศน์ล่ะ โอ้โหยมี Netflix ด้วยเหรอ โอ้โห นี่เราดูหนังอะไรอยู่วะ <laughs> โคตรแฟนซี Oh my gosh. <laughs> บายบายดากา เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่นะฮะผม <laughs> ขอไปเที่ยวฝั่งใต้ของบังกลาเทศก่อนนะ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่เด้อ เดี๋ยวแวะมาดูร้านขายขนมบนเรือก่อน Can Mona show?
কেমন আছো? ভালো? How are you?
I'm good. <laughs> You have snack? Can I?
আচ্ছা, Jen
Uh, Coca-Cola.
Coca-Cola Mojo.
One Coca-Cola.
One Coca-Cola. Can?
Uh,
Can, can.
you have bottle?
Other bottle?
Uh,
Okay.
small, bigger.
Okay, okay, okay.
Only this?
What is? Oh, oh.
Ah, this this size. Yeah, yeah.
Ice, ice.
Ice cold, cold.
Ice. Okay.
কত টাকা?
Fifty.
Fifty.
And Jen. Okay.
সুস্বাদু.
সুস্বাদু।
<laughs> Okay, one, one, one pack.
One, one.
One pack.
One.
And this one,
কোনটা?
this one,
One, one.
one. Thank you.
Okay, thank you.
লাগবে না?
Ah, you have room service. โอ้เขามีเมนูด้วยเหรอ โอเค let me see.
লাগবে না এই?
Uh, this one how uh Togo Taga
This two two দুই দুইশো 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 দুইশো
Koto Taga two
two two এই
two hundred
two hundred
two piece.
hmm two piece.
อ๋อ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองสั่งกุ้งมากินนะ โอเค uh this one
One এক piece.
two piece
hmm two piece কটা?
two hundred.
হ্যাঁ
อ่า fish two hundred.
এইটা এইটা
This fish how much? Ah, okay. And this is
hmm
ah okay.
এটা এটাও
This this okay okay yeah, you can put here. I pay now. Four fifty and fifty is your tip. Okay. <laughs> ধন্যবাদ.
Okay sir,
Good night.
good night.
อาหารของเรามาแล้วเพื่อนๆหุยปลาตัวละสองร้อยห้าสิบตัวเล็กมาก ไม่น่าล่ะมันถึงถูก เขาทอดมานะครับผม อันนี้เป็นกุ้ง กุ้งตัวใหญ่อยู่นะ ทำเป็นกะหรี่อะไรสักอย่างฮะ สมมุติว่าเราเป็นคนบังกลาเทศ แล้วมีเงินที่จะจ่ายการขึ้นเฟอร์รี่ในราคานี้นะฮะ เราก็จะได้ service แบบนี้นะ สมมุติว่าผมเป็นคนมีฐานะในบังกลาเทศแล้วกันนะครับผม service คร่าวๆ การใช้ชีวิตอะไรต่างๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ผมก็ลองสมมุติตัวเองให้เพื่อนๆดูเนาะสองร้อยห้าสิบ ฝ่ามือเราใหญ่กว่าปลาอีก ทอดมาด้วย แต่มันดูน่าอร่อยนะ มันเหมือนกับจะกรอบอะเพื่อนๆ ขอกินปลาก่อนแล้วกัน อร่อย เนื้อมันนุ่มแล้วแบบหนังมันกรอบอะ <coughs> อืม ผมเป็นคนชอบกินตาปลานะ เวลากินปลาทูเงี้ย อันนี้มันตามันเล็กๆเหมือนปลาทูเลย กรอบๆ อืม กรอบด้วย โอ้โห มันกุ้ง อืม โอ้ เพื่อนๆ มันตรงหัวกุ้งอ่ะ เราจิ้มกับน้ำซอสที่เขาให้มานะ อืม กุ้งคือแซ่บ ว้าว สองตัว สองร้อยทากา ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกสิบกว่าบาทกับเจ็ดสิบบาทนะฮะ อืม โอ้ น้ำเย็นอยู่นะ เกือบ perfect ถ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยผมว่า ว้าว จะไม่อาบก็ไม่ได้ เพราะว่าตอนเช้าไม่ได้อาบน้ำมาวันนี้ มันหนาวอ่ะ เขามีแค่แปรงสีฟันให้เรานะครับผม สบู่ แชมพูอะไรเนี่ยไม่มีนะ ต้องเตรียมเองนะครับ โอ้ โอ้ อากาศข้างนอกตอนนี้คือประมาณ สิบห้า องศา ได้เวลาเตรียมตัวนอนแล้ว คิดว่าผ้าห่มเขาจะได้ซักไหมอ่ะ ไฟก็เยอะมาก สิบสองอันอะสวิตช์ไฟอะ <laughs> สวิตช์ไฟสิบสองอันเพื่อนๆ Good night นะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า ชิตากองบัส ชิตากอง นี่ มื้อเช้าเขากินแบบนี้กันเพื่อนๆ Thailander Thailander <laughs> Where you go? ชิตากอง โอ้ เพื่อนๆ ผมตกน้ำ โอ้ my god. <laughs>